สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการถอดสลักข่าวนะครับวันนี้พบกันในคืนวันพุธนะครับยี่สิบสี่เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้ท่านท่านผู้ชมก็อยู่กับผมไพศาลมังกรชยานะครับ เรื่องของการทบทวนนะครับการจ่ายค่าตอบแทนให้กับแพทย์และก็บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งก็มีประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะถกเถียงกัน แล้วก็ตอนนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นทางด้านการเมืองกันไปนะครับมีบางท่านก็วิเคราะห์กันว่าอย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องของการทบทวนดังกล่าวนั้นซึ่งมาเป็นระบบที่เรียกว่า พี โฟร์ พี นะฮะ พี โฟร์ พี นี่คืออะไรแล้วก็มีความจำเป็นหรือว่ามี ความเหมาะสมอย่างไรนะครับที่จะต้องมีการทบทวนเปลี่ยนแปลงกันซึ่งมติครม.ก็ได้เห็นชอบไปแล้วนะครับวันนี้คงจะต้องมาติดตามเนื้อหาในรายละเอียดเรื่องนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่ครับเพราะว่าช่วงหน้าจะมีแขกซึ่งคงจะมาช่วยให้คำอธิบายกันได้อย่างกระจ่างทีเดียวแล้วก็ไปติดตามสารคดีที่น่าสนใจนะครับลดโรคเพิ่มสุขครับไปติดตามแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงที่สองครับ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่กับกระทรวงสาธารณสุข วิธีการดำเนินชีวิตในปัจจุบันมีปัจจัยเสี่ยงสารพัดที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทั้งจากสภาพแวดล้อม ปัญหาความเครียด พฤติกรรมการบริโภคอาหาร และพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่บั่นทอนต่อสุขภาพ รวมถึงความสะดวกสบายที่มีมากเกินไป จนร่างกายขาดการออกกำลัง วิธีการดำเนินชีวิตที่ขาดความสมดุลเช่นนี้ ได้กลายเป็นภัยคุกคามสุขภาพโดยที่เราไม่รู้ตัวโรควิถีชีวิตหรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ถูกต้อง ก่อให้เกิดโรคสำคัญ ห้า โรคได้แก่ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคมะเร็ง ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันอย่างจริงจัง ก่อนที่โรควิถีชีวิตจะเป็นภัยคุกคามสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ กระทรวงสาธารณสุข
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะไปถอดสลักนะครับดูเบื้องลึกเบื้องหลังของระบบค่าตอบแทนใหม่ที่เรียกกันว่า พี โฟร์ พี นะครับโดยแขกของเราในวันนี้ก็คือท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านนายแพทย์สุพันธ์ศรีธรรมาครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ฮะก็ต้องเรียนถามท่านนะครับว่าเหตุผล หลักการในการทบทวนระบบจ่ายค่าตอบแทนนี่มันมีมันมีที่มาอย่างไรครับ
ครับจริงๆแล้วนี่ระบบค่าตอบแทนในกระทรวงสาธารณสุขต้องบอกเบื้องต้นก่อนนะครับว่าบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขนั้นเนี่ยได้รับค่าตอบแทนส่วนที่หนึ่งก็คือเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่ง
อืม อืม ครับ
ตามวุฒิการศึกษาแต่ละคนนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองนี่เรียกว่าเงินจ่ายตามพื้นที่นะครับพื้นที่ที่เขตพื้นที่ปกติหรือว่าพื้นที่ทุรกันดารอันนั้นคือส่วนที่สองที่ได้รับนะครับ
ครับ
ส่วนที่สามก็คือเป็นค่าใช้จ่ายตามปริมาณงานหรือผลงาน
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยกราบเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าเพราะฉะนั้นบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขเมื่อสิ้นเดือนมาท่านจะได้รับหนึ่งเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งสองก็คือเรื่องของเงินตามพื้นที่
ครับ
ความยากลำบากในการทำงานนะครับอันที่สามคือเรื่องตามปริมาณงานที่ทำ
อันนี้คือของเดิม
อันนี้คือของโครงสร้างเดิมครับ
โครงสร้างเดิม นะฮะ รวมๆแล้วก็จะมีทั้งเงินเดือนมีอะไรต่างๆมากมายนะเห็นว่าแพทย์จบใหม่มานี่ก็ก็มีมีรายได้รวมๆแล้วก็สูงพอสมควร
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ อ่ะคราวนี้มันมีมันมีมันมีอะไรมันมีความจำเป็นอย่างไรที่จะต้องไปทบทวนในเมื่อเขาก็มีการปฏิบัติกันมาค่อนข้างยาวนานใช่ไหมครับ
เหตุ ครับเหตุผลก็คือว่าอันที่หนึ่งนะครับเรื่องการจ่ายค่าตอบแทนตามพื้นที่ต้องยอมรับว่าพื้นที่ที่เราประกาศไปเดิมนั้นสิบปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ขณะนี้นี่ความเจริญเพิ่มมากขึ้น
อืม
พื้นที่เขตกันดารก็มีความเจริญสูงขึ้นมีความเจริญก็เป็นเขตเมืองมากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ว่าค่าตอบแทนที่เหมาจ่ายตามพื้นที่กันดารนั้น
ครับ ครับ ที่เราเรียกว่าเบี้ยกันดารเนี่ย
ใช่ครับเรียกว่าเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายนะครับไม่ได้เรียกเบี้ยกันดารอันนี้
อืม เบี้ยกันดารนี่เขาเรียกกันเองไงฮะ
เมื่อ ใช่ครับ
ฮะ
จริงๆแล้วนี่เมื่อความเจริญเปลี่ยนไปพื้นที่ควรจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับเพราะอัตราจะไม่เท่ากันพื้นที่ปกติจำนวนหนึ่งพื้นที่กันดารอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
อันนั้นก็คือเรื่องพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงไปอันที่สองนั้นเนี่ยในโรงพยาบาลเดียวกันวิชาชีพเดียวกันทำงานหนักมากทำงานธรรมดาสิ้นเดือนมาได้รับเหมาจ่ายเท่ากันหมดทุกคนนะครับอันนั้นก็คือเป็นที่ไปที่มาของเรียกว่าความเป็นธรรมในระหว่างวิชาชีพก็มีปัญหานะครับคือแพทย์ด้วยกันทันตแพทย์ด้วยกันเภสัชด้วยกันคนหนึ่งทำงานมากคนหนึ่งทำงานน้อยอันนี้เนี่ยก็คือประเด็นปัญหา
อืม อ๋อในส่วนนี้เพราะว่ามันเป็นการเหมาจ่าย
ใช่ครับเป็นการเหมาจ่ายแล้วนอกจากนั้นระหว่างวิชาชีพอีกนะครับแพทย์
ครับ อืม
ทันตแพทย์เภสัชพยาบาลก็แตกต่างกันอีกนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม เกิดคำถาม
ใช่ครับ
เกิดคำถามว่าเอ๊ะมันอยู่พื้นที่ซึ่งก็อาอาจจะเรียกว่าไกลปืนเที่ยงเหมือนกันเนี่ย
ครับ
เออทำไมผมทำงานหนักคุณทำงานน้อยกว่าผมแต่ทำไมได้เท่ากัน
ใช่ครับ
ในส่วนของเอ่อค่าตอบแทนที่ประเภทที่ต้องเหมาจ่ายเนี่ยนะอ๋อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
อ่านี่เป็นเหตุผลหนึ่ง
นี่เป็นเหตุผลนั้นที่หนึ่งเหตุผลนั้นที่สองคืออัตราการเหมาจ่ายนั้นเนี่ยเราเราจะคิดตามจำนวนคนตามบุคลากรเช่นมีคุณหมอกี่ท่าน
ครับ
ระยะเวลาในการทำงาน
อืม
ทำงานเกินสิบปีขึ้นไปได้อัตราหนึ่งเกินยี่สิบปีขึ้นไปได้ในอีกอัตราหนึ่ง
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยภาระงานภาระค่าใช้จ่ายจากเงินบำรุงโรงพยาบาล ค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
จากการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเงินของโรงพยาบาลต่างๆใช่ครับ
เพราะมันขึ้นไปตามอายุ อายุงานของคุณหมอ
ถูกต้องครับ
คุณหมอบางท่านอยู่เป็นสิบปีนี่สงสัยโอ้โหขึ้นไปเยอะเลยใช่ไหมอ่าพอเข้าใจได้
ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อระยะเวลานานขึ้นถ้าโรงพยาบาลไม่มีการวางแผนเรื่องการเงินการคลัง
อืมอืม
เราได้แค่ตัวเลขคือควรได้เท่านั้นเท่านี้แต่ไม่มีตังจ่ายเพราะว่าสถานะการเงินโรงพยาบาลไม่เพียงพอ
อ่า อ๋อเพราะงบมันไปโป่ง
ใช่ครับ
ในส่วนของเงินเดือนและค่าตอบแทนของของคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางแพทย์เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับ ซึ่งระบบใหม่นี้เนี่ยเราต้องการแก้ให้เกิดความยั่งยืน
ครับ
คือทุกแห่งของโรงพยาบาลในประเทศไทยเมื่อคุณหมอทำงานให้กระทรวงสาธารณสุขคุณหมอบริการคนไข้หรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอื่นที่บริการคนไข้นั้นก็จะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม
อืม อืม
โดยเงินนั้นนี่หรืองบประมาณนั้นส่วนหนึ่งคือจากเงินบำรุงของโรงพยาบาลนั้นถ้าไม่พอนี่กระทรวงจะมีงบประมาณที่ว่าเป็นงบกลางส่วนหนึ่งที่กันไว้สำหรับจ่ายเป็นค่าตอบแทนบุคลากรที่ทำงานได้เหมาะสมกับปริมาณงานที่ควรจะได้รับครับ
ครับคราวนี้การทบทวนเนี่ยเราเราทบทวนในรูปของคณะกรรมการหรือว่าเรารับฟังความเห็นประมวลปัญหายังไงฮะ
เรามีการทบมีคณะกรรมการและคณะกรรมการค่าตอบแทนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้นี่มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน
ครับ
มีทางสำนักงบประมาณมีสภาพัฒนาการธุรกิจสังคมแห่งชาติมีกระทรวงการคลังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีหน่วยงานสาธารณสุข
อืม
หรือมีบุคลากรสาธารณสุขเช่น
ครับ
กองทัพต่างๆตำรวจนะครับแล้วก็มีตัวแทนชมรมวิชาชีพต่างๆด้วยนะครับ
ครับ
ชมรมแพทย์ชนบทชมรมแพทย์โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปชมรมสาธารณสุขจังหวัดนี่คือองค์ประกอบของคณะกรรมการค่าตอบแทนกระทรวงสาธารณสุขครับ
อืม อืมอ๋อหมายถึงว่าบางกลุ่มบางท่านที่คัดค้านอยู่ก็จริงๆแล้วท่านก็มาร่วมในการระดมความคิดเห็นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมกับเรียนพี่น้องประชาชนและคุณไพศาลนะครับเราไม่ได้เพิ่งคิดนะครับ
อืม
เราได้มีการคิดแล้วก็หาวิธีการที่เหมาะสมประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ
ศึกษากันมาเป็นลำดับ
ใช่ครับ
อืม
เราทดลองนำร่องในโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลนะครับอย่างน้อยสิบโรงพยาบาลขึ้นไป
ครับ ครับ
ทั้งในภาคต่างๆเราดูจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละเรื่องดูปัญหาอุปสรรคในการทำงาน
อืม
แล้วประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็หลักวิชาต่างๆก็ได้เอาข้อมูลทั้งการศึกษาในต่างประเทศเรื่องการค่าตอบแทนตามปริมาณงาน
อืม
ทั้งเราทดลองทำในบ้านเราด้วยเอาทั้งหมดนี่มารวมกันแล้วประยุกต์ใช้ในประเทศเราครับ
ครับ คราวนี้เมื่อเราทบทวนเนี่ยเอ่อระบบการจ่ายค่าตอบแทนแบบใหม่เนี่ยไอ้ที่เรียกว่า พี โฟร์ พี เนี่ยนะฮะมันจะตอบโจทย์อะไรได้บ้าง
สิ่งที่จะตอบโจทย์ผมเรียนว่าหนึ่งเนี่ยครับพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์มากขึ้นเพราะว่าการที่ทำงานนั้นนี่เราจะวัดงานทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ
อืม
ที่ผ่านมานั้นเหมาจ่ายก็คือว่าเรานับตามแค่ระยะเวลาอยู่โรงพยาบาลเกินสิบห้าวันก็ได้เหมาจ่ายเต็มที่แล้ว
อ่า ครับ ครับ
แต่ในครั้งนี้เนี่ยการจ่ายค่าตอบแทนตามปริมาณงานนั้นผมเรียนคุณไพศาลกับพี่น้องประชาชนว่าจะมีเรียกว่าค่างานขั้นต่ำ
อืม
เช่นคุณหมอนี่ค่างานขั้นต่ำเป็นเท่าไหร่
อืม
ถ้าทำงานไม่เกินค่างานขั้นต่ำคุณหมอก็ได้เงินเดือนกับเงินประจำตำแหน่งหรือพยาบาลหรือทันตแพทย์เภสัชก็จะได้ค่างาน
ครับ
ที่ตามแค่เงินเดือนเงินประจำตำแหน่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำงานเกินค่างานขั้นต่ำ ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพก็จะได้ค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นงานนั้นนี่ไม่ได้วัดแค่งานบริการนะครับไม่ใช่ดูแค่คนไข้มารับบริการคนไข้นอกคนไข้ใน
ครับ อืม
แต่เรารวมถึงเราจะแบ่งหมวดงานเป็นหมวดบริหารหมวดบริการและหมวดวิชาการ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนี่ในสาขาแต่ละด้านก็เป็นด้านรักษาพยาบาลด้านควบคุมป้องกันโรคด้านส่งเสริมสุขภาพด้านฟื้นฟูสมรรถภาพ
อืม
ไปเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้านไปออกชุมชนออกหน่วยเคลื่อนที่ก็เป็นเนื้องานทั้งหมดนะครับ ก็อยากจะทำความเข้าใจว่างานที่วัดนั้นไม่ใช่เฉพาะแค่ตรวจคนไข้ในโรงพยาบาล
ครับ
ไปทำงานในชุมชนในพื้นที่ทุกอย่างเป็นค่างานได้หมด
ครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลไปทำหน้าที่บริหารก็จะได้ค่างานนั้นบริหารด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
อืม ครับ อ่า แล้วสรุปว่าเราก็ไปยกเลิกค่าเบี้ยกันดารหรือเปล่า
เราไม่ได้ยกเลิกครับขอย้ำว่ามติคณะรัฐมนตรีนั้นบอกว่าจากค่าตอบแทนในครั้งนี้ให้เป็นการผสมผสานระหว่างค่าตอบแทนตามพื้นที่
อืม
ก็คือค่าตอบแทนหมอจ่ายยังอยู่นะครับเรียนว่าไม่ได้ยกเลิก
ครับ ครับ
ไม่ยกเลิกอันนี้นี่ก็คือโรงพยาบาลกันดารนี้ไม่ได้แตะเลยนะครับได้เท่าเดิมนะครับโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กเนี่ยขนาดเล็กนี่ก็คือ จำนวนเตียงประมาณสามสิบเตียงถึงหกสิบเตียงนั้นนี่นะครับสี่ร้อยกว่าแห่งยังได้ในในตามหลักเกณฑ์เดิม
ตามหลักเกณฑ์เดิมเนี่ยนะฮะที่เราจ่ายนะเรายังจ่ายอยู่นะฮะ
ครับ ครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนก็คือว่าคนที่อยู่ยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไปเนี่ยเดิมได้ในอัตราหนึ่งแต่ครั้งนี้นี่เราให้คุณหมอที่อยู่หรือทันตแพทย์เภสัชที่อยู่ยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไปนั้นมารับในอัตราที่เท่ากับสิบเอ็ดปีขึ้นไป
อืม อืม
นะครับเราถือว่าท่านอยู่ในชุมชนสิบปีขึ้นไปนั้นเนี่ย ท่าน มีความมั่นคงในหลายๆด้านและที่สำคัญนั้นนี่ก็คือค่าตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์ผมอยากย้ำนะครับว่าเราไม่ได้แค่ตัวเงินนะครับเงินเป็นเพียงส่วนหนึ่ง
อืม อืม
แต่สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเงินการยอมรับนับถือจากพี่น้องประชาชนการที่มีความสุขในการทำงาน
อืม
ได้รับใช้พี่น้องประชาชนผมว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นค่าตอบแทนที่มันวัดเป็นค่าเงินไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นค่าตอบแทนในกระทรวงสาธารณสุขอยากฝากไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่าขอให้เรามองถึงหนึ่งค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินที่เราคุยกัน
ครับ
อีกด้านหนึ่งคือการที่เป็นไม่ใช่ตัวเงินเช่นความก้าวหน้าต่างๆเรื่องการยอมรับในสังคมการที่สังคมยกย่องนับถืออันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ค่าตอบแทนที่ได้เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยเดิมนี่นะครับค่าตอบแทนสิบปีขึ้นไปได้ในอัตราหนึ่ง
อืม
ยี่สิบปีขึ้นไปได้ในอัตราหนึ่งแต่ครั้งนี้เนี่ยเราบอกว่าสิบปีขึ้นไปยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไปนั้นเอาเงินที่เหลือนั้นมารวมกันนะครับเพื่อที่จะคิดค่างานครับ
ครับ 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 ในขณะนี้บุคลากรทางการแพทย์อะไรต่างๆรวมทั้งคุณหมอเนี่ยเข้าใจใช่ไหมว่าหลักการที่ทบทวนเนี่ยอะไรที่เปลี่ยนแปลงอะไรที่เรายังคงเดิมท่านยังได้อยู่
ครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายในการปฏิบัติงานตามที่นั้นยังได้อยู่นะครับส่วนที่ได้ลดลงมามากหน่อยคือโรงพยาบาลที่เจริญขึ้นอยู่ในเขตเมืองประมาณสามสิบสามโรงพยาบาลนะครับที่ลดลง ลดลงอย่างไรก็ตามครับอย่างน้อยก็เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
นอกนั้นโรงพยาบาลในพื้นที่กันดารพื้นที่ที่เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กยังได้รับอัตราที่ใกล้เคียงกับของเดิม
อืม
แต่ส่วนเงินที่ลดนั้นเราจะนำมาให้ทำเป็นค่าตอบแทนตามปริมาณงานครับ
ครับฮะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าการไปทบทวนอย่างนี้การปรับระบบค่าตอบแทนนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลหรือว่าการบริการประชาชนโดยเฉพาะในโรงพยาบาลที่อยู่ห่างไกลนะครับอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในช่วงที่สองนะครับช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนสักครู่ครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม